คนเฒ่าคนแก่
เริ่มขายละ
ฮะ ผมตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูตาน้ำกันนะฮะว่า ด้านบน ไปสำรวจดูว่าตาน้ำมีสภาพอย่างไรบ้างครับที่ อาจจะเจอสาเหตุ ในการ ที่ทำให้น้ำไหลลงมาน้อยบ้างนะฮะ นอกเหนือจากสาเหตุของ ฝนที่แล้งมาไม่ตก ก็อาจจะ ไปสำรวจดูว่ามันมี ตรงไหนที่มันเป็นจุด กั้นทำให้น้ำมันไหลมาไม่สะดวกบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกันครับ
ดีนะ
ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ จิตอาสานะกำลังสร้างฝาย ชั้นที่2กันอยู่นะฮะเมื่อสักครู่นี้เราเจอฝาย ขั้นที่1ตอนนี้เป็นชั้นที่2ครับ อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปดูตาน้ำนะ ต้องเดินขึ้นไปอีกไกลไหมครับสท
ก็ประมาณ กี่ร้อยเมตรครับ ที่ไหนครับ เกี่ยวไปพอน่ะ โลถึงเนาะ ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลไม่ถึงโลนะ ไม่ค่อยไว้ใจอะโลบ้านเรากับโลแล้ว
โลบ้านข้างบนน่ะ
<laughs> โลบนดอยนี่มันโลเป็นม่อนๆเลยเปล่า
เดี๋ยวตั้งแต่ไอ้ที่ขานั่นแหละ
นี่ฮะ
ก็ห้าขึ้นเรา ก็ห้าก็มีครับ
ทางตรงนี้จะเป็นทาง เริ่มชันขึ้นนะครับ
มาขอตอนหน้าไปได้จัง ของสักกำเนี่ย
สำหรับการ ทำฝายนะฮะ จะมีการพัฒนากันทุกปีครับ
คนข้างในมาเอง
หากไม่มีการพัฒนาต่อเนื่องกันทุกปีนี้ จะทำให้ฝาย
พัดไว้นะ
พังแล้วก็ น้ำ
โอ้กว่า30แล้ว
ที่จะใช้ในการเกษตรก็จะมีน้อยลงนะฮะ
ให้นี่เปลี่ยนหมดแล้วนี่วัวควาย หลงไปนู่นได้ไหม กว่า
สภาพ ป่าข้างบนนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น ทางขึ้นระหว่างปางปูเลาะขึ้นมาบ้านผาแดงนะฮะ ก็จะจุดเชื่อมต่อกันของสองหมู่บ้านนี้ เมื่อกี้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็คงจะเดินไม่ถึง1 กิโลครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่า ปลายทางของเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผม
เข้าเดียว น้ำไหนได้ไหนครับ ออน
นี่คือยัง
มะม่วงเหรอ
กินได้ก็ มัน
ก็เห็นกินได้อะ
อันนี้ปากนะ
แต่เห็นมันจะมีตอมอะไรอย่างที่มันละลายคิดได้ผู้ คนก็บ่ฮู้เด้อ
<laughs> อีเห็นกินได้ นี่มันคืออะไรนะ
ลูกภาษาบ้านห้องไง
ไม่ได้ฮะ
ฮะ
ผลไม้ป่า
ไม่ได้
หน่วยเครือเขาก็แล้วกัน
เขียเขานะ
เป็นเคี้ยเขากินได้ก็มาพูด
แม่พูดเนี่ยกินไปแล้ว
เอากินแล้วเอง
กินได้ก็
แต่ หวานหวาน
มันก็หวานได้อยู่แต่มันจะคันคอนะ
มันคัน
กินไม่กินนะ
<laughs>
ใส่ช้างหน่อย
แหมกำว่าน้อยอย่างก็แหมกำเนาะ เป็นผลไม้ที่ออกจากต้นเถาวัลย์นะ นี่ฮะ เดี๋ยวลงมาค่อยถ่ายรูปแล้วกันนะฮะ นี่เราเก็บมาไว้เม็ดหนึ่ง ไม่รู้รสชาติมันจะเป็นยังไงนะฮะ ในการเดินป่าแบบนี้ต้องเป็นผู้ที่ชำนาญทางนะฮะ ถ้าใครที่ไม่ชำนาญทางขอแนะนำว่าอย่าลุยป่าคนเดียวหรือถึงแม้ว่าจะ 2-3 คนถ้าไม่ชำนาญก็ขอแนะนำว่าอย่าเสี่ยงนะครับผม ต้องเป็นผู้ที่ชำนาญเป็นพรานหรือว่า คนในพื้นที่เท่านั้นนะฮะ ถึงจะปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ผลไม้ป่าก็อย่ากินมั่วๆนะฮะ นี่ครับก็ เรามี เม็ดเถาวัลย์ไว้1เม็ด เขาบอกว่าอีเห็นก็เป็นสัตว์ป่าที่กินได้นะกินผลไม้นี้ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าคนจะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองชิม แตะลิ้นดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ เพราะมีคนกินไปแล้วนะฮะเราก็เลยกล้ากินนะฮะ
มันเดือดร้อนครับ
ห้วยนี่เป็นห้วยแยกนะ
หานี่มีแต่มาก็ตีมีอุปกรณ์นี้
หวานหวาน
คือดึงน้ำกัน คือดึงน้ำที่พวกแบบไปหาระบบพักน้ำ
รสชาติออกหวานหวานนิด
คือดึงน้ำคือ
ๆมีความฝาดหน่อย
ล่อน้ำมัน
มันต้องเนี่ย
คนในห้วยต้นม่วง
ต่างที่เขา
ห้วย อันนี้เขาไปดูยังไง ชุดพัก
แรงใหม่
ๆกินเข้าไปแล้ว
ไม่ดีครับ
จะแรงไหมนะกะ
ขมนิดๆไม่มากแต่หวานนำ
ไปดูแรงไหมดีทำอ่ะ น้ำไม่เลย
ถือว่าอร่อยใช่ไหมครับ
ปีหน้าผมมามีน้ำ
มีเม็ดใหญ่มากเนื้อนิดเดียวแล้วก็นี่เปลือกหนามากครับ ก็คิดว่าน่าจะกินได้ ครับ
เป็นปลาหน่อไม้อ่ะ ห้วยนี่มีสองแง่
นะฮะ อ๋อส่วนมากเพิ่นมาหาหน่อไม้เพื่ออะไร
หน่อไม้หกนะ
ครับ
มีในห้วยเนี่ย
อืม
ไม่ ทำหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ทำหน่อไม้ดองก็จะมาหาที่นี่เป็นหน่อไม้ฮกเนาะ
มันมีหลายห้วยเดี๋ยว
ครับ
อันนี้เป็นห้องห้วยโถกนะ
ห้วยโทก อ๋อตรงนี้เรียกว่าห้วยโทก เป็นแหล่งหาหน่อไม้
แล้วไปห้วยหานก็นัก
อ๋อเอาไม่มีเพิ่นมีจื่อห้วยเนาะมีห้วยโทก
มีหมดทุกห้วย
มีห้วยโทก ห้วยหาน ที่เฮาอยู่นี่เป็นห้วยโทก
ห้วยโถก
อ๋อห้วยหานแล้วมีห้วยอย่างไรครับ
ก็ต้องบนปีไปนี่ก็ต้องนี่
เขาจะเดินไปเสื่อมห้วยสันกระต้องห้วย
สันกะต้อง
สันต้นต้อง
สันต้นต้อง
สันเก้าเนาะ
สันเก้าต้องอ๋อสันเก้าต้อง ครับ ต้นกระท้อนนั่นเองนะฮะแต่ละเส้นน้ำก็จะมีชื่อเรียกไว้สำหรับ เวลาพูดคุยกันภายในหมู่บ้านนี่ก็จะนึกออกว่าเป็นลำน้ำเส้นไหนนะฮะมีหลายห้วยเลยนะฮะ สันเก้าต้อง
สันต้นห้า
สันต้นห้า ห้วยหาน อันนี้ต้นอย่างนี้
อันนี้ไม่ตกเต้า
ไม่ตองเต้า อันนี้ประโยชน์ของมันได้อย่างไร
เอาใบไปทำพิธีทั้ง ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็อย่างเป็นไม้มงคลเนาะ
อ๋อนี่เป็นไม้มงคล
หน้าแม่
ต้นตองเต้า นี่ฮะ
เดี๋ยวมันแห้งถึงกลางที่ฮัดเตียวนะครับ แล้วมันก็ทิ้งๆนั่นเดี๋ยว
สบายสบายไหม
แล้วไม่พอสายปุ้นเหรอสายปุ้นเดินไกลแน่เลย
ไปเลย เรื่องผานี่นี่เลย
นี่มันเป็นอันนี้นี่มันก็เป็นห้องห้วยนั่นแหละ ห้องห้วยมันแห้งขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ไม่มีน้ำเลยครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยครับ นี่นะ นี่หน้าแล้งนี่ไม่มีน้ำเลยครับ นี่ฮะเป็นร่อง ไม่มีน้ำ นี่ฮะ ตามเข้าไปก่อน ลำห้วยแห้งไปหมดนะครับทั้ง สายครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน นี่ครับตื้นเขินไปหมดเลยครับเนี่ย ใบไม้ทับถม มีกล้วยต้นกล้วยป่า โอ้โหหน้ามันแห้งขนาดนี้เลยเหรอ นี่ถือว่าเป็น แล้งมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าต้นน้ำนี่แทบไม่มีน้ำเลยนะฮะ โอ้ถือว่า ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับภัยแล้งในปีนี้นะฮะและปีก่อนๆเป็นอีกก็
เบากว่านี้ครับ
เบากว่านี้ยังพอมีน้ำพองเลยเนาะ ปีก่อนๆยังพอมีน้ำไหลบ้างนะแต่ปีนี้ไม่มีเลยครับผม โอเคโอเค ทีมงานเรียกแล้วครับ คงจะเปลี่ยนจุดไปดูเส้นอื่นบ้างนะฮะ ตรงจุดนี้ห้วยอย่างวะเส้นนี้
ห้วยโทกครับ
ห้วยโทก ตรงจุดที่เรามาดูตรงนี้เป็นห้วยโทกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้วยอย่างอื่นบ้างห้วยเส้นอื่นบ้างนะฮะ ดินมันแห้งกรอบเห็นได้ชัดเลย ไม่มีความชุ่มชื้น ของน้ำเลยครับ อันนี้เป็น
อันนี้กับ
ต่อ
จากบนมา
อ๋อคือ มันบ่ลงห้วยเขาก็ต่อ อ๋อนี่ฮะ เป็นการเอาท่อมาต่อน้ำจาก
ภูเขา
ข้างบนเป็นประปาภูเขานะฮะ ก็ถือว่าต่อจากต้นน้ำลงมาเลยลงท่อเลยนะถ้าเกิดปล่อยให้ลง ตามลำห้วย จะไปไม่ถึงหมู่บ้านแน่นอนครับ <laughs> จะซึมลงดินหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการต่อน้ำโดยตรง
นี่ไปเส้นเนี่ย
นี่เรากำลังจะเดินทางไปอีกหนึ่งเส้นครับ ลัดเลาะไปตามท่อน้ำเลยนะ ต้องลุยนิดนึงครับ บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะคลิปเราไม่มีการตัดต่อเพราะฉะนั้น เราจะต้องติดตามดูการทำงานของทีมงานไปตลอดนะฮะ บรรยากาศ G-Folk เจออะไรท่านผู้ชมเจอแบบนั้นด้วยนะครับ นี่คือความ เหนื่อยยากในการทำงานของทีมงานในการพัฒนา แหล่งน้ำนะฮะ หลายๆคนคงไม่เคยขึ้นมาสัมผัสการทำงานแบบนี้แน่นอนครับ โอ้ค่อนข้างอันตรายด้วยนะ นี่ฮะมันเป็นทางชันครับ ต้องเดินระวัง พลาดพลั้งลงไปนี่ลื่นลง ได้นะครับ ผมต้องมีสติหน่อยนะ ก้าวพลาดนี่มีโอกาส ลื่น ตกลงไปแน่นอนเกือบ โอเค เราต้องไม่ประมาทครับ ทางนี้ชันขึ้นละ โอเค เพื่อความไม่ประมาทเดี๋ยวผมเก็บกล้องก่อนนะฮะ ผมเคยพลาดตกภูเขามาแล้วเพราะถือกล้องข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราเจอกันแป๊บหนึ่งครับผมขอพับกล้องไว้ก่อนนะฮะ ฮะ จะถึงแล้วแหละเดี๋ยวพับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคเรา ข้ามมาได้แล้วนะฮะมุมนี้ มีน้ำไหลมาเท่านี้เองนะครับ น้อยมากครับ มีน้ำซึมๆมานะฮะ มาดูต้นน้ำ
ต้องอู้กัน เข้าใจกัน
ถาม แต่นี่มันมาคืนแน่
ลองวัดพอกัน
ถามกันตรงๆเนี่ยอู้กันได้ก่อนอ่ะ
นี่
ผมนี่มีปัญหาเพราะผมเป็นหุ้นอยู่ผมเป็นหุ้นใหญ่ด้วย
น้ำใช้การเกษตร
มีอยู่เท่านี้เองนะฮะ อันนี้เป็นห้วยอย่าง
ห้วยน้ำตกนะครับมันแยกจากหลุมขึ้นมา
อ๋อ
เป็นห้องห้วยเหรอ
ไม่ไง
ห้วยแง่ง
อันนี้ห้วยแง่งแหละ
ครับมันเป็นขุนของมัน
อ๋อห้วยแง่ง
แยก สามสาย
ครับ
ห้วยอย่างวะพระเจ้าห้าพระองค์ไงอย่างนั้น
ใครจะเป็นนะก็
นี่คืออย่างนี้เขาละ มันคืออย่าง
อย่างวะพระเจ้าห้าองค์ หันห้าจุดให้เราห้าองค์ไหนนะ
มีพระเจ้าอยู่กันนะ
นี่ไง
มีห้าหงเนาะ
โอ้พระเจ้าเนี่ยกัน
ลองวัดพอแล้ว
พระเจ้าห้าองค์
อันนี้เป็นผลไม้กะ
เป็นผลไม้
เป็นผลไม้
เป็นผลไม้มี
มาใจแล้วพี่ <laughs> มาใจกัน
หาปุ่ม power อยู่ในหมู่
อ๋อข้างก็ได้นั่นน่ะกดข้างเลย กดข้างเดี๋ยวมันจะขึ้น
อันนี้มันเป็นปัจจัยผลไม้กินได้แต่เป็นผลไม้ป่า
แล้วบ้านเขานี่ ระดับน้ำตัวใดก็
ผลไม้บูชา
จำได้อยู่ใจก็
บูชา
เขาไว้บูชาเป็น
พระเจ้าห้าองค์นะ
นี่นะ
800หรือตัว
มันจะมี
อ่า
รูปของพระเจ้าก่อน
อ่า
รูปพระสังกัจจายเหมือนรูปพระเจ้านั่งอ่ะ
อ่า
1 2 3 4 5
อยู่บ้านหรือเดิน
อ๋อ
เขา
สาย
นี่
จะไว้บูชาบางทีเขาก็ไปปลุกเสก
ต่อเขาหรือเดินท่อต่อเขาบอก
นี่นะ
ครับ
หรือเดินท่อมีไอ้หนุนแถวบ้านน้อง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับตอนนี้เป็นรูปคล้ายๆกับ
อันนี้เท่าไหร่
รูปพระพุทธรูปหรือพระเจ้าห้าองค์นะฮะนี่
ยังกำลังเปิดเครื่องอยู่
เป็นผลไม้ป่า
เชิญครับท่านผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าสมมติว่าเอาจุดนี้
ลองพอระดับน้ำครับ
แล้วอู้กันได้เนี่ย เขาก็จะมาแปลงมันดี คือหมายถึงเขาจะยกระดับขึ้นอย่างน้อยหนึ่ง
ดูของน้ำน้ำ
คือหน้ามันมีแล้วก็มาทำต่อเป็นต่อเหลี่ยมแบบปุ่นอ่ะ คือมันหล่อแล้วก็หาพวกเนี้ย
เขา จะทำ
มากั้น
เอ๊ะ
เป็นสองสายก็ได้เนาะ
แหมกำ
มันก็หมอจริงก็ดูหมอไหว
ไหวห้า เพราะมันจะเป็นใช้อ่ะ
มาหมอจริงมาองเซ็ง
มันจะเป็น
อย่างละก้า อย่างละก้าเอาอ่านจากคนนี้มา
อันนี้ก็ เป็นการปรึกษางานกันนะฮะระหว่างทีมงาน
หมอจริงองเซ็ง
มันยากอ่ะกิน
ในพื้นที่กับทีมงานประสานงานของโครงการ
จริงๆใส่ในหมู่บ้านก็น่าจะสละได้น่ะเนาะ
นะฮะ
การเกษตรมัน
ก็คืออย่างน้อยเอาไปทำถังพักไว้ไงถ้าอย่างนี้เปิ้นใส่เขาก็เขาปล่อยใส่ในถัง
ปล่อยใส่
ถ้าถังเต็มเปิ้นก็ใจเต็มที่แล้วแม่นก็
อย่างกลางคืนถ้ามาใจก็ปล่อย
ครับ
ระดับน้ำ
ใส่ถัง
ครับแม่น
นั่นน่ะ
ครับ
843
เนี่ยเขาต้อง
8 cc
8 cc
มีกา รบริหารน้ำนะ
ตั้งลุ่มก็น่าจะประมาณ 6
ครับ
ปุ้นเจ็ดปลายเจ็ดปลายแปดนะ
ผมเดานะ แหละ ก็ถือว่า สูงกว่า10สูงกว่า10เมตรก็ได้อยู่ครับรอได้อยู่
เนี่ยฮะนี่เดี๋ยวถ้านั้นถ้าเปิ่นกูจะได้จะให้ประชุมก็ได้
ครับ
ถ้านี่จะได้จะให้เอมา
ครับ
คืนก่อนประชุมยังหูเรื่อง
เนี่ย
ถ้าเส้นนี่นะ
ครับ
ประธานเขาถือว่าเขาจะแฝงนี่มันจะสูงกว่านี้ก็ได้บนพุ่นก็
อ่า
จดผมกำ
มีแป๊บน้ำเดินนะ
ห้วย
ล่ะ
ห้วยนี่มันจะยาวสุด
ห้วยสาขา
เนี่ย
ของห้วยบริสุทธิ์
แล้วบนพุ่
ห้วยน้ำตกก็ได้
ห้วยแง่งจริงกะ
นมันก็ต่อน้ำมา
ห้วยสาขานะกะภาษากลาง
ที่ผ่านที่
โอ้ห้วยแง่งอะอยู่สาขา
ห้วยแง่งห้วยแง่งเข้า
แง่ง
โอ้โห
ใจอยู่แต่
แง่
อันนั้น
ห้วยสาขา
เปิดไปแจ้งกันเกษตรเหมือนกันล่ะ
การเกษตรเหมือนกัน
ห้วยสาขา
เปิ้นหันความสำคัญในหมู่บ้านในบ้าน
ห้วยแง่งอะไรบ้านเขาห้วยแง่ง
ลุ่มบ้านเก่าเขาห้องลุ่มบ้านเก่านะ
ห้วยสาขา
ห้วยสาขา
น้ำมันไหล มากกว่านี้
กะ
ของห้วยน้ำตก
เพราะว่าต่อบนแล้วมันจะซึมตอนนี้มันจะเป็นตีเรียบน้อยมันจะซึม
ครับ อ๋อ เนี่ยถ้าเอาตรงนี้เขาจะต้องทำเป็นฝายกั้นคือ
แบ่ง
ค่อนข้างจะถาวรน้อยถาวรหรือว่าถาวร
กะค่อนข้างกึ่งๆมีหินในห้วยครับ
กึ่งถาวรเนาะ
แต่ว่าตั้งบนมีเห็นจุดนะ
อืม
ตำบลมีจุดน้ำเปิ้นอันนั้นนี่ล่ำหมู่บ้านเลยสูงกว่าตีหมู่บ้านเข้าแท่งตีเขาอยู่
อืม
เข้าใจอยู่แต่ว่ามันก็ต้องแบ่งน้ำกันอยู่ดีอะเนาะ
ปัจจุบันได้เลย
มันต้องเข้าใจว่าที่อยู่บนเขาก็แบ่งกันวันละ อย่างวันละเวนนี่นะอาทิตย์หนึ่งมี7 เวนนะ7 วันนะเขาแบ่งให้
อืม
ในบ้าน1 วัน
เหม
อืมื
อนกับเขามาทำนี่แล้วก็ขอหล่อแบ่งไปหนึ่งเว้นนั่นน่ะ
แบ่งให้ 1วัน
มันก็เหมือนกันถ้าทำทั้งบนมันกันเส้นเดียวกันเลย
เนี่ยยังไม่คืนถ้ายังไม่คืนเปิ่นบ่ใจหดน้ำใส่ต้นไม้เขากับ
โอ้โห ผมนอนขึ้นหุ่งแล้วนอนสวน
เอาใส่ใน หมู่บ้านเนี่ย
ได้
แม่นละ
x x
ระดับความสูงนะครับ
เขียน x
8 cc กะ
x ก่อน x ก่อน x
อันนี้ก็เป็น
5x
ถ้า x
คุยปรึกษากันก่อนนะว่าถ้าเกิดมีการทำฝายกักน้ำได้แล้วจะมีการบริหารจัดการใช้น้ำกันอย่างไรนะเพราะว่า
057 3999 y
เนี่ยนี่มัน
ต้องแจกจ่ายน้ำให้กับหมู่บ้านหลายหมู่บ้านครับ
ตลอดที่นะ
อันนี้กั้นนั้นนะ
214
ก็
ถ้าตำบล ถ้าโดยธรรมชาติ
0558
ชาวบ้านต้องคุยกันปรึกษากันตกลงกันให้ได้ก่อนนะครับ
ถ้าตำบลเป็น ต่อนี่
ความสูงระดับน้ำ
ตรง
เพราะ
ทะเล
นี้ได้อยู่โรงเรียนน้อย
เป็นความจำเป็น
860
นะ
โอ้ตะกี้8 cc
มันบัดเสถียรอยู่ตะกี้
น่าเรื่องของเรื่องคือมันปีนี้มันแรงแรงกว่า
ของทุกหมู่บ้านเลยทีเดียวครับ
แน่
สูง
มันจะแรงไปเรื่อยนะถ้าเขามาช่วยกันย่าไว้ซ้ำหายเจ้าหน้าน่ะ
860เนาะ 860 สูงขนาดนั้นเหมือนกัน
ครับ
เขาจะมีน้ำใจนะบ้านเขาน่ะ
เป็นเมตรกะ
เมตรกะ
นี่เป็นปัญหาที่หลายๆ
นี่จากระดับน้ำ
คนไม่เคยมามองเห็นนะว่า ในการพัฒนาแหล่งน้ำมันสำคัญครับเพราะว่าตอนนี้มันตื้นเขินไปหมดนะฮะรวมมีใบไม้มีเศษดินที่เกิดจากการทับถม
เขาจะขึ้นไปปะ
การ
จะขึ้นไปเพื่อตอนจุดเลยปะถ้าตอนจุดแล้วก็
มัน บังทางน้ำหมดนะฮะ
ผมได้ ลองเอาต่อมาล่อปะล่อมันมีผลก็มี
นี่ฮะ
ต่อนี่เขาก็ต้องหาต่อมาทำไมไหมวะ
นักปะ
ครับ
อันแบบ
มันก็จะได้เสนอหนึ่งเอาฝายตัวเนี้ยหนึ่งลูกคือกับคนส่วนใหญ่เลยคือกับเจ้าของน้ำเก่าตัวคือ
สายเนี่ย อืม
แม่
มาช่วยกันแปลงฝายแหมตัวหนึ่งเนาะสองคือระบบต่อ
อืมอืม
กี่เมตร
ระบบต่อระบบบ่พัก
จากนี้จนถึงบ่อพักเนี่ยกี่เมตรเดี๋ยวจะไปวัดเอา
อืม
หนึ่งขอฝายสองขอต่
อืม
อเดินไม่แหมเส้นหนึ่ง
อืม
แล้วไปลงบ่อพักบ่อพักอาจจะ ขอสนับสนุนเป็น บ่อวงจากอบตก็ได้หรือว่าถ้าเสนอโครงการกับสสนอาจจะเสนอขอเพิ่นก็ได้ ขอต่อ ขอต่อบ่อวงเนี่ย
บอวงกับบอสี่เหลี่ยมเนี่ยไหนจะ แข็งแรงกว่ากัน
มันบ่เกี่ยว
คืออย่างน้อยก็คือถ้าเป็นอุปกรณ์มาเขาช่วยกันเนี่ยก็ได้
มันบ่เกี่ยวกับแข็งแรงบ่แข็งแรงอ่ะทีหลังก็จะกลับมาถามว่า
นะ
แล้ว จะบอวงหรือว่าไอ้ต่อเหลี่ยมเนี่ย
อืม
มันปอใจกันก็
อืม
ถ้าสมมติบอวงอาจจะต้องทำเป็น4จุดไอ้4 บล็อก
สี่ อ่า
ถ้าเป็นต่อเหลี่ยมเนี่ย
อ่า
มันเกินก็มันใจปอก็เนี่ยต้องทำย่อลงมาอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ผมกลัวเจอคำถามตอนที่อบรมครั้งหนึ่งอ่ะตอนนั้นอ่ะว่า ปัญหาของเราคือน้ำเรามีเยอะ แต่ทำไมมันไม่ถึง นั่นน่ะตีขึ้นไปเช็คน่ะว่าบ้านไหนใจนักของน้อยของนั่นน่ะ
นั่นแหละ
นั่นน่ะปัญหาคือบางทีเปิดขว้าง
แต่ผมว่าถ้าอู้ถึงว่าเปิ้นอู้ตัวนี้ถ้าเปิ้นแบ่งได้หนึ่งเว้นนะเขาจะคำนวณเลยว่า น้ำไหลหนึ่งวันนี่จะบรรจุได้ขนาดไหน
ได้กี่คิว
อืม
ได้
เนาะ
กี่คิวเนาะเขาจะได้แปลงบอพอดีของมัน
แม่น ครับ
จะเผื่อไว้สัก
สมมติว่าป๊อกลุ่มอ่ะที่ว่าจะใจน้ำตอนเนี้ยที่เขาจะแยกไว้ไหมเนี่ยมีกี่หลัง
บ่เยอะ ครับ
มีกี่หลัง
ประมาณ
ก็
สาวนะเออสาวนะ
สาวหลังอ่ะคูณผมกำ
แต่ยัง
สาวหลัง
แต่ผมยังบ่แน่ใจว่าไอ้ระดับตัวนี้มันจะส่งได้ถึง
ตอหลังเนี่ย ได้ผมวัด
20 คน
ลองเขียนสาวก่อน
ครับครับ
สาว
ถ้าอยู่แถวอนามัยมันก็ได้10
มี
กว่าหลัง
สาวคูณ 3ได้ไหม
อืม อนามัยลุ่มอนามัยนะ
3 2 6 60
เขาปล่อยทางบ้านสดใสลงไปเลยกันตั้งแต่บน
60 หลังคาเรือนเอ้ย60คน
ใช่
เพราะว่าหลังคาตรงนี้มัน3คนเนาะ
ไอ้หลุมศูนย์นั่นแหละ
ครับ
อืม
60คนคูณ
หลุมศูนย์ไปเนาะ
5ลิตร
หลุมศูนย์โซนไปเป็นหลุม
แต่จริงๆนะที่สวนผมน่ะมันจะอยู่ตามน้ำพอดีนะตอนนั้น
60 คูณ5 คูณ5
ผมดูดใช้เครื่องไฟฟ้าดูดขึ้นมาใช้
ได้แต่ได้
ในสวน
5 6 30
อืม
เดียวผมบนเยอะแล้ว
300
ถ้าสวนนั่น ถ้าใจนี่ใจได้นะแต่มันอยู่ลุ่มบ้านคน
300 เขียน 300 สรุปว่า
หลุมบ้านมัน
เขาจะบ่ถึง
วันหนึ่งเนี่ยคนน่ะจะ
ลุ่มเนาะ
อ่า
ใจมันประมาณใจน้ำประมาณ5 ลิตร
นั่นน้ำใสขนาดนี้ต้น
ต่อคนน่ะ
อีต้นเขาหันต้นไอ้
ฉะนั้น วันหนึ่งก็จะใจ
ต้นอย่างนั้นที่สีขาวน่ะ
300 ลิตร
ต้นบัด
ต้นพญาเสือโคร่ง
300 ลิตรได้ก็
ก็นั่นนะกะ
ต้น
กินอาบ
ซากุระ
ไม่
เอ้ยใจแปรงฟัน
ซากุระนี่ก็
ตอง
ล้างหน้า
เอาไม่ตองน่ะ
ไอ้หวดเข้านี่นะ
ต้นตองไอ้ดอกสีขาวน่ะ
คนหนึ่งก็จะใจ5ลิตรนะ
ถ้าหันอ่ะมันจะมีตาน้ำอยู่หัน
อืม
ผมกั้นผมขุดเป็นบ่อเลี้ยงฝาเลย
แสดงว่า
ถัง 200 ลิตรเดี๋ยวก่อน
ก่อนนะ
น่ะวันนั้นผม
ถัง 200 ลิตร
เนี่ยของนกเอเนี่ยมีโครงการมาของ SCG
ที่เขาพ่นยา อาบได้อย่าง 3-4 คนเอ๊ะอาบนักกว่านั้นก็
เป็นพลังงานสูบน้ำไฟฟ้าขึ้นใจในหมู่บ้านผมถามพ่อหลวงพ่อหลวงว่ามี
ถ้าอาบ ตักอาบ
ที่ได้มีหันกัน
เนี่ย เนี่ยผมนกเอได้โครงการมาโอ้โห
ถ้าได้นี่เขาใจแค่ไฟฟ้าแต่ก่อนผมก็เดินได้แค่
อันนี้มันวัดได้ 300 ลิตรมันก็
เนี่ยถ้าใจ
ร้อยกว่าเมตร
ถ้าเต็มถัง
พลังงานแสงอาทิตย์ดูขึ้นโอ้ยบอทางบนอ่ะ
แล้วมันใจ สรุปว่า
ผมดูใช้
มันใจกี่ช่วง
สวนเนาะเดี๋ยวผมบนแยกสวนนะ
ใจกับช่วงเจ้ากับช่วงบ่ายมันก็
สวนนั้นผม
เออ
ครับ
ละ
ตอนนี้มีอยู่
ส่วนใหญ่
ช่วงเจ้ากับช่วงแลง
เจ้ากับเย็น
นั่นน้ำเพราะว่าน้ำตัวนั้นมันจะซึมจากหมู่บ้านเขาใจ
อันแสดงว่าคูณไปแหมเต่าหนึ่ง ถ้า 300ก็เป็น 600
เออ
600
ใจปุ๊บมันซึมลงใต้ดินเลยตอนนั้นมันเป็นตา
600 คือเช้าเย็น
เช้าเย็น
น้ำ
เออ
มันกับเกือบคิวคือปันลิตร
มันจะออกครับ
เออ มันคิดว่าผมมี
คิวเดียวมันได้คุ้มกันล่ะ
เอามาโคลงยังได้เลยฮะน่ะ
คุณก็ว่า
กะใจนะ
นะ
มันน้อย
ตอนนี้ก็เป็นการปรึกษากันก่อนนะ
กะนับใจนะ
100 ตาราง
ฮะว่าจะคำนวณการ
เนี่ยมีจุดสูบน้ำอ่ะ
จัดเก็บน้ำได้จำนวนเท่าไหร่เพื่อให้เพียงพอใช้
วันนั้นผมถามหลวงซิดหลวงซิดว่ามีอะที่ว่าเอได้
จุด
ใน
โครงการมา
สูบไหน
การ
ที่สวนผมนะ
จ่ายน้ำ
สูบน้ำอ่ะ
สูบ
ให้กับ
สูบน้ำพลังแสงอาทิตย์อ่ะ
ขึ้นมา
แต่ละหมู่บ้านนะฮะ
แต่ เขาสูบใส่สวนสูบเขาได้ใจไฟฟ้าสูบ
เพราะว่าจำนวนน้ำข้างบนนี้จะมีจำกัด
เอาสูบใส่สวนกะ
แล้วก็ถ้าหากกักเก็บน้ำไว้แล้วเนี่ยจะมีการ
อู้ถึงถ้าเขาถ้าเฉพาะใจก็กิน
สูบกิน
มันเป็นยังครับ
นะ
ใช้ในการแจกจ่ายกันแต่ละหมู่บ้าน
เป็นบอมเป็นห้วย วันเป็นซะ
ห้วย
ด้วย
เป็นน้ำซึมมา
อัตราส่วนเ
ส่วนไหน
มันเคย
ท่าไหร่
กูกะ
แห้งก่อน
ถึงจะพอเพียงพอในการใช้ในชีวิต
บ่แห้งอันนั้นบ่เคยแห้งเลย
มันลึกขนาดไหนอะ
ประจำวันของ
บ่ลึกอันนั้นผม
แต่ละคนในหมู่บ้านไว้ก่อน
ตื้นมาแล้วก็ได้
อ๋อกันสปุ๊บน้ำมันเตอร์
นะครับเพราะว่านี่คือการแก้ปัญหาภัยแล้งครับผม
อย่างน้อยเขาไปช่วยกันพุทธก็ได้แล้วแหละ
เนี่ยแต่ก่อน
น้อง
ใน
อย่างน้อย
ตองน้องตอง
ผม
พุทธต้องเป็นแองนั่นน่ะ
เมื่อมีทรัพยากรน้ำ
ครับแต่ก่อนผม
เราพุทธต้องเป็นแองเลยก็เอาบอไอเอาต่อโคม
จำกัดเราก็ต้องมา บริหารจัดการ
ผมจะเลี้ยงปลาเลย
ลงอ่ะ
นะตอนนี้ให้
อยู่ไหนอ่ะ
ทุกๆฝ่าย
ต้น
ลุงเกียว
ได้ปรึกษากันก่อนนะทั้งทีมงานทั้งชาวบ้าน
กระตองขาวนะลูก ต้นกระตองขาวนี่ก็สวนใกล้ๆบ้านนี่ก็ที่เขาอยู่หน่วยพอลงไปสัก100
นะฮะแล้วก็การประสานงานกันในแต่ละหน่วยงาน ในการ
เนี่ยตัว
เมตร
วางแผนครับเดี๋ยวเราเจอ
นี้เขาก็สามารถ
อันนี้เราคิดเฉพาะน้ำใจ 600
กันคลิปหน้าครับผมถ้ามีอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกใน
ถ้าตัวที่บอกกินใจนี่สบายมากเลย น้ำใสขนาด
G-Folk Sport on Tour ครับผม
แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมช้อนเดี๋ยวที่ช้อนนี้ก่อนเนาะ
ถ้าเรากินตัวเองอะ
แล้วก็แบ่งให้ผมใจในสวนห้องเนี่ย
ถ้าสมมติตีวงกลมอ่ะ
เรื่อยๆผมก็
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ปันลิตร
บางวันผมก็ปั๊ม
พอก่อน
ช่วยคิดช่วยทำมาแต่ช่วย
1,000 ลิตรต่อวัน
หาบริหารหมูเขา
ผมคิดว่าเขามันจะปั๊มตลอดผมก็ปั๊มตลอด
ครับ ครับ คือยังไงนะฟังให้ไปแจ้งบ้านถ้ามันเปิดผ่านเข้าไปนิดแล้ว
ผมก็เชื่อ นั่น
ฝ่ายลุ่มนี่ถ้า
คือคนผมมีใจไฟฟ้า
คือว่า
30
ปั๊มมา
ถ้าสมมติ30เนี่ย3,000อยู่เรือเลย3,000 ลิตรถ้าเต็มปุ๊บน้ำมันจะมาเติมได้อยู่แต่ก็มันบริหาร